สวัสดีนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีภูเก็ตทุกคน วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำขั้นตอนการอัปเดตข้อมูลของนักศึกษาในเว็บไซต์ ศูนย์เครือข่ายกำลังคนอาชีวศึกษา หรือที่เรารู้จักกันว่า v cop ข้อมูลการอัปเดตดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ให้นักศึกษาเข้าแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Chrome จากนั้นให้พิมพ์ URL เพื่อทำการค้นหาเว็บไซต์ v cop คือ www.v-cop.go.th ปรากฏหน้าต่างศูนย์เครือข่ายกำลังคนอาชีวศึกษา ลำดับต่อมาให้นักศึกษาทำการเข้าสู่ระบบ ซึ่งให้นักศึกษาคลิกที่ 3 ขีดด้านขวา จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่าง จะเจอคำว่าเข้าสู่ระบบ เลื่อนขึ้นเพื่อใส่ username และก็ password username password คือเลข 13 หลัก รหัสบัตรประชาชนของนักศึกษาทั้ง username และ password จากนั้นให้คลิกคำว่าเข้าสู่ระบบ ในที่นี้ขอยกตัวอย่าง เมื่อเข้าสู่ระบบสำเร็จแล้วในหน้าเมนูอัปเดตสถานะนักศึกษาให้ระบุสถานะการหางานตามที่ตนเองต้องการ สามารถแก้ไขข้อมูลส่วนอื่นได้ถ้าต้องการ เช่น เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ให้เป็นรูปของนักศึกษา และจากนั้นสิ่งสำคัญให้นักศึกษาเลื่อนขึ้นมา เพื่อติ๊กในส่วนของสถานะการหางาน และภาวะการมีงานทำในปัจจุบัน เมื่อนักเรียนอัปเดตสถานะศึกษา หรือเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปในส่วนของการแก้ไขข้อมูลของนักศึกษา ให้นักศึกษามาคลิกที่ตำแหน่ง 3 ขีดด้านขวาบน จากนั้นเลือกข้อมูลส่วนตัว สิ่งที่นักศึกษาจะต้องดำเนินการ 1. การอัปเดตสถานะนักศึกษา 2. การแก้ไขข้อมูลนักศึกษา เมื่อนักศึกษาเข้ามาในเมนูแก้ไขข้อมูลนักศึกษาแล้ว จะเจอข้อมูลที่เป็นส่วนตัว ส่วนนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับสถานประกอบการ ดังนั้นนักศึกษาจะต้องใส่ข้อมูลตามความเป็นจริง ตามรายละเอียดต่างๆให้ครบและถูกต้อง จากนั้นทำการบันทึก เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้ว อีกเมนูที่มีความสำคัญมาก คือเมนูสำหรับการเปลี่ยนรหัสผ่านของนักศึกษา ให้นักศึกษาคลิกที่ตำแหน่ง3ขีด จากนั้นกลับมาที่หน้าแรก เมื่อมาเจอหน้าแรกแล้ว นักศึกษาสามารถเปลี่ยนรหัสผ่าน เป็นรหัสส่วนตัวที่นักศึกษาสามารถกำหนดได้ โดยมาที่3ขีดด้านขวามือ จากนั้นเลือกชื่อของตัวเอง แล้วเลื่อนขึ้น จะเจอคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่าน ให้นักเรียนสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้ ส่วนเมนูอื่นๆ นักศึกษาสามารถศึกษาและทำความเข้าใจ ได้ด้วยตัวนักศึกษาเอง เป็นอันเสร็จสิ้นการอัปเดตข้อมูล เกี่ยวกับขั้นตอนของเว็บไซต์ศูนย์เครือข่ายกำลังคนอาชีวศึกษา สวัสดีครับ